ทุกข์เกิดจากการไม่ยอมรับความจริงของชีวิต ถ้าเราได้สัมผัสธรรมะของจริงของแท้แล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขมากเลยทีเดียว ที่เราจมอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จักเลิกเพราะใจเราไม่ยอมรับความจริง ใจเราไม่เห็นความจริง ความจริงของชีวิตก็คือ ในกายในใจนี้มีแต่ของไม่เที่ยง มีความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา มีแต่ของที่ควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจปรารถนา นี่คือความจริงของชีวิต ร่างกายต้องแก่ร่างกายต้องเจ็บร่างกายต้องตาย จิตใจของเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักต้องเจอเจอกับสิ่งที่ไม่รัก ต้องมีความผิดหวัง มีความโศกเศร้ารำพันมีความไม่สบายกายมีความไม่สบายใจ มีความคับแค้นใจ สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตได้ จิตใจยอมรับความจริงได้ เช่น ยอมรับได้ว่าเราเนี่ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ต้องสมปรารถนาบ้างไม่สมปรารถนาบ้าง ความปรารถนานั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่สุดท้ายก็คือไม่สมปรารถนานั่นแหละ เพราะว่าพอได้อย่างนี้ก็จะขยายความต้องการไปเรื่อยๆชีวิตก็จะจมอยู่ในความทุกข์ เราต้องมาเรียนให้เห็นความจริงของชีวิต ถ้าใจของเรายอมรับความจริงของชีวิตได้ ใจก็จะไม่มีความทุกข์ เวลาร่างกายมันแก่ไม่ใช่เรื่องต้องทุกข์เลย ร่างกายแก่เป็นเรื่องของธรรมดา อย่างพวกเราอาจจะเตรียมใจว่า อีกหน่อยเราก็จะต้องแก่แล้ว แต่เราไม่เคยคิดเตรียมใจเรื่องว่าจะเจ็บไข้ ไปตรวจร่างกายประจำปี ปีนี้อาจจะเจอเจอมะเร็งก็ได้ เห็นไหม ไม่แน่นอนเลย นี่ถ้าใจเรายอมรับความจริงไม่ได้ แก่ลงเราก็ทนไม่ได้ ทุกข์ทรมานใจเจ็บขึ้นมาก็ทนไม่ได้ ทุกข์ทรมานใจ ใกล้จะตายแล้วทุรนทุรายเสียดายอาลัยอาวรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตสร้างมาตั้งนาน อยู่ๆจะต้องทิ้งไปแล้ว ต้องกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว ใจก็มีแต่ความทุกข์ แม้การที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก อย่างคนที่เรารักนั้นเกิดจากไปหรือตายไป บางคนพ่อแม่ตาย บางคนคู่ครองตาย บางคนลูกตาย การตายไม่มีลำดับ เด็กก็ตายได้ ผู้ใหญ่ก็ตายได้ ถ้าเราไม่เคยทำใจไว้ก่อน เราจะทุกข์มาก อย่างพ่อแม่ตาย คนทั่วๆไปจะทุกข์แต่ว่าไม่มาก เพราะทำใจไว้แล้วว่าพ่อแม่ควรจะตายก่อน แต่ถ้าพอลูกตาย